สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ
เจ้าเลยรอบดึกไม่ต้องไลฟ์ก็ได้
อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ไง
มันสี่ทุ่มแล้วยาวไปเลย
อ่ามันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้นะครับทนวยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็โดนอะไรครับไล่ออกจากบ้านแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเลยครับทีนี้ อ่า ไม่รู้จะไปอยู่ไหนครับตอนนี้ นี่แหละก็ความมากๆไง มันถึงออกมาโมโหไงครับพี่น้อง มันออกมาโมโหโทสังเลยครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ มันถึงกับเดือดว่ามากากเนี่ยนะส่งให้เมียมันดู อืม เห็นไหมล่ะ อ้าวมึงทำผิดมึงจะไปกลัวทำไมเมียมันก็ด่าเลยทีนี้ ด่าเมียมันไล่ออกจากบ้านไงครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะครับเวรกรรมมีจริงแล้ว บ้านแตกสลายขาดครับทีนี้
ปานนั้น
ฮะ
คล้ายๆกับ เรื่องเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
ที่
เวรกรรมทำงานเลยเนาะเห็นบ่
ที่
ฮะ
มีใครบางคนไปโวยวายหน้าบ้านแล้วมาหาว่าเรานี่อัน
ฮะ
เนี่ยก็หาว่าเราเสียมให้เขาไปหาเรื่องนะ
เอ เนี่ยแหละ
คือเจ้าของสลังวะนะเมียเออไออัน
เออ มาเฮาไปเสี่ยมแล้วบัดนี้
เออบางหัวเรื่องลูกนี้ก็คือกันบ่มีใครไปเสียมแล้วเขารู้จักเขาเอง
นี่ล่ะ เขาหูจักเองนะครับพี่น้องเขารู้เองเขามีหูมีตาเอง
มันเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะ
เออว่าเฮาไปเสี่ยมหาเขาก็มีโทรศัพท์ก็เบิ่งเนาะแม่นบ่ล่ะ
ที่ให้เขาไปให้เขาไปเป็นพยานชี้แจงความคนคนเสี่ยมไหม
เออ อ๋อสุดยอดความปรารถนาเลยช่างตั้มนี่อ๋อพี่ประหยัดด้วยความปรารถนาดีได้ยันครอบครัวเขาแตกแยกย่านมันถลำลึกไปกว่าหันนะ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีเลยนี่ เออ โอ้ยเมียเพิ่นเห็นเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้าเจ้าเป็นผู้ยิ่งอยู่นี่เอาเจ้าเจ้าดีใจอยู่เอาผัวไป ไปร้องเพลงกับสาวๆที่ใส่กางเกงในเสื้อในตัวเดียวทีนี้ เออกับภาพแบบนั้นทีนี้เอา เจ้าฟื้นอยู่บอกโอ้ยครับภาพบ่จามผัวกันหน่อยนึงแหละครับพี่น้องเอ้ย ท่านละท่านแล้วแล้วครับพี่น้อง มึงระวังไว้โลดค่อยมึงเมียมันสิปาดให้เป็ดกินนะเด้อ มึงระวังไว้โลด อืมเห็นไหมล่ะครับเวรกรรมแล้ววันนี้ องค์ปู่จัดสรรแล้วครับเวรกรรมทำงานแล้วเป็นยังไงล่ะ ครอบครัววิบัติชิบหายแล้วเห็นไหมนี่ อ่าครอบครัววิบัติชิบหายแล้วครับพี่น้อง เมียมึงก็บ่กล้าเสื่องนะมึงเลยเนาะที่จะเอาลูกเอาไพ่ไปติดเขาอีกบัดนี้ โอ้ยก็ไล่ขาไปอยู่น้ำอีนั่นพอแล้วไปร้องเพลงน้ำกันแล้วไปไล่สดคู่กันแล้วบัดนี้สวยเงินมันจะไปใส่เสียบัดนี้เอาผู้ละซ่องไปเลยแล้ว ผัวขึ้นเมียลงแล้วบัดนี้เอาละแม่ อืมเมียมึงว่าจังไดเหรอให้ไปอยู่น้ำกันบ่แม่นติ มึงคือบ่ไปอยู่น้ำล่ะเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ จอมันไม่ใช่อย่างนั้นจอมันไม่ใช่ มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะ ผมเสร็จงานแล้วค่อยมาดื่มกับเขา คุณต้องฟังผมอย่าไปเชื่อพวกนั้น อ้าวภาพมันบอกแล้วพัน ภาพมันบอกแล้วครับในนิทานเรื่องนี้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะโอ้ยครับพี่น้องเอ้ยขึ้นแปดแสนเลยทีนี้ <laughs> หลังจากเมียด่า เออนะกูบอกแล้วนะกูบอกตั้งแต่อีนั้นลงไลฟ์ปั๊บเลยกูก็ขึ้นเลยทีนี้ มึงระวังเลยกูบอกไว้เลยนะ แต่มันน่ะไม่ไลฟ์ แต่อีห้าอีหานั้นเสือกไลฟ์ทีนี้ ทำอะไรอะไรก็ไลฟ์สดไงครับพี่น้องเห็นไหมล่ะ เฮ็ดห้ายังก็ไลฟ์สดอย่างเดียวครับบัดนี้เห็นไหม
อยากอ้างคนนะนะ
อยากอ้างคนอยากอวดคนมันนี่มันไม่ได้เรื่องดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
แสดงให้เห็น
หรืออะไรครับ
ว่ามีความสุขว่าอะไรอย่างนี้
หรืออะไรผมการดื่มการกินอะไรของผมหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ ไม่อันนั้นอันนี้ผมผมจะไม่อันนั้นเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะผมจะ save ตัวเองมากๆเลยนะ หรือคุยการคุยงานอะไรผมจะไม่ถ่ายไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย
แล้วถ้าเมาก็จะไม่ไลฟ์สดด้วย
เมาก็ไม่ไลฟ์ด้วยมันจะขาดสติไงครับพี่น้องนะ ส่วนมากผมก็ไม่ได้ดื่มแล้วครับพี่น้องทุกวันนี้
มีแต่คนมา เมาเหล้าขาวเหรอ
อืม
ดีดเหรออะไรเหรอ
ไม่
<laughs> ต้องมีสตินะ
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์ผมผมก็ มานั่นแหละครับไม่ไม่กินแล้วตอนนี้ไม่กินแล้วมัน มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซีนะ
มันต้อง save ตัวเองเนาะ
อืมผมไม่กินแล้วพี่น้อง เอฟซี
มันต้องระมัดระวังถ้าไม่มีสติแล้วพูดไปเห็นไหมมันหลายคนก็มีให้เป็นเอ่อแบบอย่าง
อืม มันพลาดไงครับพี่น้องเอฟ ซี นี่แหละครับความประมาทคือความชิบหายครับพี่น้อง อ่าชิบหายยังไงครับนะ คิดว่าอะไรคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองเจ๋งเป็นยังไงครับโดนคดีความมาเป็นยังไงเลยนี่ นั่นไงครับ ไม่มีใครช่วยเราได้นะพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่เงินในกระเป๋าเรานี่นะ เออที่จ่ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
บ่เฮาบ่คือผู้อื่นไงเฮาเฮาผัดบ่มีกัน
อืม
แม่แม่หรือว่ามีอันผู้ใหญ่ใจดีอันซอยสนับสนุนคือผู้อื่นไง
โอ้ ยครับพี่น้องเอฟ ซี นะบ่มีแม่แม่เด้อบ่มีนั่นบ่มีนี่เด้อ
เขาผัดมีคนซอยใจอยู่ดิเขาก็บ่ได้อันอืมเขาก็บ่ได้อันนั่นแล้ว
บ่มีหลังวงหลังบ้านเด้อ อืม เขาบ่ได้คือดุคือนั่งเลยได เฮาเด้ จำสิหาเงินไปลูกไปโรงเรียนก็อุพอตายแล้วครับพี่น้องต้องซื้อกับข้าวแต่ละมื้อละเว้นก็พอตายแล้ว อ่านะ ถ้าไม่จำเป็นนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่อยากเฮ็ดดอกนะ
คันบ่แท้ๆน่ะ
เออถ้าไม่ได้แท้นะครับพี่น้อง เอฟซี
คันบ่แท้ๆก็บ่เอาไผดอก
นะ เออถ้าแท้ก็ไม่เอาใครหรอกนะ
ถ้าถ้าแบบอันเขาเรียกว่าหยังล่ะละเมิดเฮาเกินไป
อืม ถ้าละเมิดของเมียนเมาแล้วบ่ได้โอนได้ครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เออนะ
ใส่ความกันเกินไปอ่ะ
เออสะใภ้แดนสตอ เมื่อก่อนโอ้สาม
เอาบจงนะคะ
เมื่อก่อนนะกินเหล้านะพี่น้องเอ้ยสามมื้อสามคืนก็ได้ครับ
บอกให้ฟังแน่เมียแต่งผ้าเขาให้นะ
เออ กินจนลืมเมาครับพี่น้อง เอฟ ซี หน่อยนึงผู้นึงเหมือนนึงผู้นึงมาหาครับไม่เว้นมือเลยบ่ได้พักเลย กินนั่นน่ะก็เบื่อแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี กินแล้วมันได้ประโยชน์ประโยชน์ยังขึ้นมาบัด
เจ้าของมาอยู่กับหมอง
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนหนามาโว้ยกินคู่มือสรุปแล้วกินคู่มือ
เออกินแล้ว กินแล้วมันก็เสียสุขภาพเฮาซื่อๆครับบ่ได้ประโยชน์ประโยชน์หยังพี่น้องเอ้ยนะครับกินแล้วก็ขี้ออกซื่ออันข่อยกินมานี่นั่นเต็มแล้วครับดูดดูดซ่วมนี่เต็มแล้วล่ะนะ เออ เอาแต่ไปซื้อตัวนั้นกินเฮาไปซื้อข้าวมากินนะ
เนี่ยมันเสพ
เออมาสู่ลูกสู่เมียเฮามันสิบ่กินมันสิบ่ดีกว่าบ่แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออของเฮาก็ เมื่อเรามีครอบมีครัวมีภาระแล้วก็คิดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ นะ อืมมันจะเป็นไปนั่นได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเมื่อก่อนนะก็บ่ค่อยก็บ่ได้ว่าค่อยดีดอกพี่น้อง เอฟ ซี นะ เราก็ต้องผ่านจุดนั้นมาก่อนน่ะ
กะพีตัวนึงมาจังสิ คอยกะพีตัวนึง
<laughs> นายเจ้าเจ้า ก็เห็นบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเทิงเฮือนครับพี่น้อง เอฟ ซี เออจากรถไต่ถังจะข่อยจะเป็นไผแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ขี่รถขึ้นหัวกันไดเฮือน <laughs> เออนะ
เตะหมูตายเป็นคอก
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นว่านั่นเด้ นี่แล้วครับพี่น้องเราเข้าป่าความยากบ่ได้มีได้ นี่ยมันสร้างเมามาผู้แล้วครับพี่น้องเอฟซี
เอ้ยหมูมากินนี่หมูมากินเหล้าน้ำนี่บ่ได้บ่ได้ค่ะต้มไก่ให้หมูกินคือเฮือนอื่นเด้อค่ะขาหมูสู่หมูกินค่ะ
อืม อืม
หมูตัวละร้อยโลเอาพี่น้อง
<laughs> อืม
อันมือนี่ผู้นี้มากินอืมอาทิตย์หน้ามาขาหมูให้กินอืม
อืม อืม
พี่เลิกได้ใจมัน
อืม
เต้าเลี้ยงหมูแล้วเลี้ยงควายก็คือสิขา
อืม